สวัสดีครับทุกท่านโปรเจกต์เราเราเริ่มออนไลน์อีกแล้วนะครับ มีออเดอร์เข้ามาอีกสามคันนะฮะส่งประเทศลาว เราก็จะได้รถโตโยต้ารุ่นห้านะฮะเสาหกห้าเมตร งาเทฟอร์เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาอันนี้พี่พิพัฒน์แบ่งมาให้ฮะ พี่พิพัฒน์พัดยนต์นะฮะเขาเป็นคู่ค้ากันนะฮะ ก็ขอขอบคุณพี่พิพัฒน์มากนะครับ พี่บ้างผมบ้างลูกค้ามั่งนะฮะเราก็ยังมีงานทำด้วยกัน นะครับอันนี้ กำลังเก็บสี เชื่อมบุ้งกี่นะฮะ แล้วก็จะมีอีกสองคันนะฮะ สองคัน อันจะเป็นนิสสันนะฮะอันนี้จะเป็นนิสสัน นิสสัน เจ ศูนย์ สอง วาย ศูนย์ สอง กับ เจ ศูนย์ สอง นิสสันนานๆจะขายจำรุ่นไม่ค่อยได้ อันนี้ได้พิกิตนะฮะแบ่งแบ่งมาให้ นะฮะ ส่วนนี้โตโยต้านะฮะโตโยต้ารุ่นห้ารถเราเองนะฮะนี่รถเราเอง น้องกำลังล้างทำความสะอาดตรวจเช็ครายละเอียดต่างๆของตัวรถนะฮะ ไปตามนี้เลยนะฮะสีสียางไปตามนี้หมดทุกคัน ยางอาจจะเปลี่ยนบางคันอาจจะเปลี่ยนนะฮะ ในรุ่นห้า นะครับ นิสสันชั่วโมงไม่เยอะฮะรถชั่วโมงไม่เยอะรถเราสวย เลือกรถดีๆนะฮะพี่ก็ได้รถไปใช้ นานๆยาวๆนะครับ ใส่บุ้งกี นะฮะ ทุกคันส่วนใหญ่เราจะแถมบุ้งกีให้ลูกค้านะครับ ราคาเขาลงขายกันสามแสนห้าไม่รวมค่าขนส่งไม่รวมบุ้งกี ไม่รวมถ่ายของเหลวหรือเปลี่ยนยางอะไรต่ออะไรแต่ของเราคือเราเปิดตู้มไปเลยสี่แสนจบเลยนะครับ อีกห้าหมื่นนี่พี่ได้ครบเลยนะค่าขนส่งขี้ๆก็แปดพันแล้วนะครับสตาร์ทรถล้อหมุนรถสไลด์ล้อหมุนเนี่ยแปดพันแล้ว กรุงเทพชลบุรีก็สี่พันห้าห้าพันแล้ว นะครับ แต่ของเรานี่คือรวมเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยคือบุ้งกี ของเหลวแก๊สโลซึมซีลต่างๆอุปกรณ์ฟืนไฟที่ชำรุด นะฮะมันก็จะยกเว้นแค่สีตัวรถอย่างเดียวนะฮะ เร็วเอาเร็วเอาด่วนก็ไม่ได้ทำสีทำไม่ทันนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ๆแล้วนี่คือจบครับมาครบจบที่ พี ที เอ มีรับประกันให้อีกสามเดือน ไปดูคันนี้บุ้งกีคันนี้กำลังทำสีนะฮะ ช่างใหญ่สารพัดช่างเรากำลังพ่นสี อ่าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ลูกค้าได้ครบไปเลยนะฮะ อ่าเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว ทำงานกำไรไม่ต้องเยอะหรอกครับขอให้มีลูกค้าเยอะๆก็พอ หลายคนมาช่วยซื้อเราเราถือว่าเราดีใจแล้วนะครับลูกค้าเก่าบ้างลูกค้าใหม่บ้าง ทำรถดีๆมีรับประกันให้เขา เขาซื้อความสบายใจจากเราไป นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทำรถเสร็จจบเดี๋ยวเราจะลงคลิปใหม่อีกทีนึงนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับขอบคุณครับ